ตัวลงให้ป่า
เพราะว่าอย่างพวกเราบ่ฮู้ดอกว่าเฮียของมี
ไว้จริงจัง
จะได้ถูกปลูกถูกแล้วเนี่ยไหม
ส่วงใหม่ๆบ่เสียพวกว่าเขาเจ้าขายกิโลละ100กิโล80
โอ้โลละ100เลยบ่นี่
เออ
โลละ100โล80ช่วงใหม่ๆตอนนี้มันเริ่มสิหลายแล้ว
<laughs>
เออมัน
ตะกี้ได้ซื้อเอาอีหลี
เริ่มสิหลายแล้ว
ครับ ตะกี้ได้ซื้อเอา
โอ้ยเขาขายกิโลละ100นะ
ครับ
อืม ซุ่มเขาอย่างก่อน
เอาไปเพาะ
ไอ้พ่อไม่พ่อมันก็แพ้
ครับ
เขา
ครับ
ว่าเอาไก่กินก็ได้เลยก่อน
ไก่ก็กิน
แม่นครับไก่หมูวัวหมูก็กินเหมือนกันบ่เขาเจ้า
อืม ก็เฮ็ดปุ๋ยมันหลายค่ะกันมันแดดก็เอาขึ้นตากแดดก็เฮ็ด
หมูไหมครับ
โอ้
ปลูกผัก
โดดสวบเลย
ไก่เป็ดเป็ดหรอกเนาะ
แหนแดง
สมกับห้ำเนาะ
ครับ
มันจะมีโปรตีน
โอ้อันนี้มันกินอันนี้ไว้ต้น
แม่นมันโดดกินในแหนแดงนี่มันโดด
คุณบ่อันนั้นก็แม่นบ่น่ะ
แม่น
กระโดดกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบางที
เขาเจ้าเขาไว้เขาเจ้ามาตักมาเท
ก็ว่าย่ำมือเช้าเอาให้ก็โดด
อืม
มันโดดกินน่ะเห็นบ่
บ่ต้องเปลืองหัวอาหารเลยตัวนี้
มันเป็นแต่มีความสุขแล้วเนาะ
แม่นครับ
มันบ่อดอยากมันมีความสุข
พี่กินจนท้องไข่เลย
ผักเนาะมันก็กินคือกัน
พักมันจะกิน
พู้น
มันนอนหงายซื่อว่าจัก
แม่นครับ <laughs> มันกิน
นอนลิ้นซื่อ
มันกินอิ่มหลาย
อาบแดดบ่ อาบแสง